สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งนะครับ เป็นเกมของเซียนหนูทองปะทะกับเซียนบังนะครับ ดูกัน เป็นศึกม้ายงซ้ายนะครับ ตอนแรกจะเปิดมาแบบเซียนหนูทองซ่อนลูกนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเปิดออกมา เป็นม้ายงซ้ายนะครับเซียนบังก็ขึ้นม้ายงซ้ายสู้กันนะครับ เซียนหนูทองเป็นม้าซ้ายโคนแยกล่างนะครับ เซียนหนูทองมาแปลกแกไม่ได้เปิดเต็มรูปนะแกเลือกที่จะกินตัดไปก่อนกินคืนแล้วก็เบี้ยยักษ์เพื่อเอาเปรียบนอกในนะครับ เซียนบังไม่สามารถเดินตานี้ได้เพราะจะโดนมายกจับก็จะเป็นรองนะครับ เซียนบังเลยเดินแต้มปกติขึ้นเม็ดขึ้นโคน เซียนบังออกเป็นม้าซ้ายโคนเทียมนะครับ แต้มนี้เซียนหนูทองเดินแต้มที่น่าสนใจนะครับเดินเรือกดขุนตัวเองนะครับ เม็ดออกมาก็ขุนหลบนะก็คือเอาง่ายๆเขาจะกดคองดี ของโอเค เซียนหนูทองกินตัดกินแล้วก็เอาเบี้ยตรงกลางนะครับเซียนบังเดินเม็ดก้าวล้าวแล้วแทงเข้ามานะครับ ถือเป็นเกมแรกหมากที่น่าสนใจนะครับที่ลูกหมากสูสีกันพอสู้กันได้ทั้งสองฝ่ายนะครับ จังหวะนี้เซียนบังเดินตัวนี้ผมคิดว่าไม่ค่อยดี ถ้าผมเป็นเซียนบังนะผมจะขึ้น ผมอาจจะไม่หลบขุนทางนี้ก็ขึ้นขุนทางนี้นะอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งผมว่าจริงๆแล้วนะ เราน่าจะเดินท้าทายเซียนหนูทองไปเลยนะครับเดินขุนท้าทายไปเลยว่าที่คุณบุกมาไม่มีอะไรหรอกครับ เดินแบบคือเซียนหนูทองเดินเขาเดินแบบอารมณ์ไซโคโลจีไง ว่าเฮ้ยคุณอย่าออกมาฝั่งนี้นะซึ่งฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ปลอดภัยนะครับ แต่ว่า เซียนบังโดนขู่ครับโดนเรือกดขู่ก็เลย เนี่ยผมก็คิดไปก็ควรกินผมว่า ไม่น่ามีอะไรนะต่อให้เม็ด จะอะไรขึ้นมาผมคิดว่าปักเข้ามาไม่มีอะไรปักกระแทกสูงเข้ามาเลยแล้วผมเป็นเซียนบังจะเล่นปอเบเบนี้นะแล้วผมคิดว่าเซียนหนูทองไม่น่าจะทำอะไรได้นะครับเพราะว่า ผมก็ถือว่าผมสูงกว่าแล้วผมเอาขุนมาอยู่ด้านเดียวกัน castle ฝั่งเดียวกันนะก็เหมือนหมากรุกสากลนะครับถ้าท่านที่เล่นหมากรุกสากลจะเข้าใจเรียกว่าการ castle ฝั่งเดียวกันนะครับ เพราะว่าเซียนบังได้เปรียบพื้นที่การเล่นนะครับเซียนผมว่าหมากดำเป็นได้เปรียบนะครับถ้าเป็นอย่างนี้แต่ในเกมจริงเซียนบังแกโดนเรือหุบเพราะว่าผมเข้าใจว่า เนี่ยด้วยเรือลำนี้มันมีไซโคโลจีนะคือไม่ให้ขุนออก เม็ด มา ตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยชอบมันเป็นการออกริมนะถ้าผมเป็นเซียนบังนี่ ผมตรงนี้มันจะหลบไม่ได้แล้วเนาะ อาจจะถ้าอย่างนี้ผมเป็นผมอาจจะก็ยังขึ้นไม่ได้ครับ ผมว่าอาจจะต้องยอมเสียเวลาเอาเรือมาตรงนี้อีกรอบหนึ่ง ผมว่าอาจจะโอเคนะให้เรือมันจ้าเอ๋กันแล้วแลกเรือกันไปน่า จะโหได้แต่เซียนบังเรือตัวนี้ก็เป็นรองเซียนหนูทองเรือตัวนี้ก็ เซียนหนูทองได้เปรียบ มายกตั้งนี้ผิดพลาดมากครับเป็น blunder นะครับ ทำให้เป็นรองถึงแพ้นะครับ จริงๆผมมองว่าเซียนหนูทองยังไม่หมากจะไม่ชนะเซียนบังนะ ถ้าเซียนหนูทองแกเดิน ทิ่มไปนี้ก็ ยังพอเล่นได้ด้วยซ้ำนะแต่ก็เป็นรองแล้วแต่ตัวมันเป็นรองแล้วล่ะเพราะว่ามันเกิดจากการที่เซียนบังแกไม่หลบขุนนั่นแหละมันเลยเล่นยากโอเคขึ้นมาหมากกิน โคนกินขึ้นพอโคนขึ้น แต้มนี้ไม่ดีนะผมว่าแต้มเนี้ยเซียนหนูทองเดินผิดพลาดนะครับ ถ้าเดินเม็ดไล่เนี่ยผมว่าเซียนหนูทองจะมีโอกาสชนะเลยนะครับ แล้วก็ยกมา ตรงนี้เราก็ได้เบี้ยฟรีแล้วครับ ผมคิดว่าปลายกระดานเซียนหนูทองน่าจะชนะได้แต่พอขึ้นโคนตัวนี้จริงๆถ้าเกิดว่าเซียนบังแกเดินรีบเอาเสมอเนี่ยจะเป็นอะไรที่ชนะยากมากเลยนะครับเนี่ยแล้วพอ จะเม็ดไล่อะไรเนี่ยผมว่ามันเป็นการแลกเรือแลกตัวแล้วก็ปักเข้ามาเนี่ยผมว่าเสมอนะ โอเค แต่ทีนี้ในเกมเนี่ยนะครับ หลังจากโคน D3 เรือ D8 ขุนโคน เม็ดเรือกินเรือเรือกิน เซียนบังแกปักโคนมาตาเนี้ย แต้มนี้เนี่ยทุกท่านลองหยุดพอสวิดีโอว่าถ้าท่านเป็นหมากขาวท่านจะเดินอะไร โอเคไปกันต่อนะครับ ในเกมเนี่ยเซียนหนูทองเอาโคนตัวนี้กิน ซึ่งเป็นแต้มที่ผิดพลาดมากนะครับเป็น blunder นะครับ สิ่งที่ถูกต้องนะครับจะต้องกินอย่างนี้นะครับกิน เบี้ยกินนะครับและปักโคนเสยขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ จะเห็นไหมครับพื้นที่ทั้งหมดทั้งกลางกระดานเนี่ย โดนสีขาวยึดหมดเลยนะคุณก็คงต้องขึ้นเนาะ เราก็อาจจะ เม็ดปักดีไหม เม็ดปักก็ดูดีนะผมว่าเม็ดปักก็ดูดี มา D7 มา F4 อาจจะยังยากแต่ว่าจริงๆเรามีตัว โคนนี้ด้วยนะให้เม็ดกินเนี่ยนี่ก็น่าสนใจนะกินเสร็จม้ากินเนี่ยไปยืนจับอะไร ครับเนี่ย นี่ครับ เม็ด โคนไป C5 เม็ดกิน C5 ว่าน่าสนใจนะเม็ดกินม้ากิน เนี่ยสีดำก็ติดนะถ้าถอยม้าไปต่อเรากินตรงกลาง ถ้าไม่ถอยไปต่อเช่นสมมติต่อเรือ เราก็กินเรือม้ากินเผลอๆ ดูเหมือนน้อยนะครับแต่ผมมองว่าตัวนี้ก็ตกตัวแล้วตัวนี้ก็ตรงกลางเผลอๆบีบชนะได้นะครับอย่างเงี้ย โอเคแต่เนี่ยเรามาดู back into the game นะสืบทอเอาโคนตัวไหนกินนะแล้วโคนออกนอก ม้าถอยแต่นี้ เซียนหนูทองก็ยังได้เปรียบนะครับแต่ว่าไม่มาก เอาล่ะทุกท่านลองหยุดพอสวิดีโอดูว่าถ้าท่านเป็นเซียนบังนะตานี้ท่านจะเดินอะไรให้มัน ตั้งรับได้นะครับโอเค เราไปกันต่อนะครับ ในเกมเนี่ยเซียนบังแกไม่ได้แกหาไม่เจอนะ ซึ่ง แต้มที่ดีที่สุดตานี้ก็คือเดินเรือตานี้เพราะเราต้องเข้าใจไอเดียก่อนว่าขาวทำอะไรคือขาวไอเดียก็ง่ายๆนะจะกินโคนแล้วให้ม้ากินแล้วโคนเข้าไปคล่อมซึ่งแต้มไม่มีอะไรนะครับเราแค่ยกขึ้นมานะครับไม่ให้ไอเดียนั้นเกิดขึ้นนะครับ ก็สมมติ C5 หรือ D5 เห็นไหมฮะกินก็ไม่มีอะไรแล้วเต็มที่ก็กินเบี้ยตัวเดียวนะครับแต่เราอย่าลืมว่าเราได้ เราก็โอเคอยู่นะสมมติว่ากินนะผมว่ามันก็ไม่เป็นไรเพราะเราก็กินเหมือนกันนะ ผมว่าตรงนี้ไม่น่าชนะนะเพราะว่า เซียนบังก็ตัวก็มาโถมทางนี้หมดน่าจะแลกกันแล้วก็เจ้ากันไปนะครับ ทีนี้ เซียนบัง ทีนี้เซียนหนูทองแกเซียนบังแกเดินตรงนี้ซึ่งผิดพลาดมาเซียนทองก็เลยกินเข้าไปนะ ก็ง่ายๆนะเซียนหนูทองเซียนบังกินแล้วเซียน หนูทองมาโคนกินเข้าโคนปากเข้าไปนะครับ ตอนนี้เซียนบังกินเม็ด แล้วเซียนหนูทองเนี่ยแกเอาเบี้ยกินแต่ผมไม่เห็นด้วยนะคือแล้วทุกท่านจะเห็นว่ามันแบบต้องไปบีบปลายกระดานช้ามาก ถ้าเป็นผมนะครับผมชอบโคนกินมากกว่าเพราะว่า คือเราไม่อยากได้เปรียบ <laughs> เราอยากได้เปรียบแหละแต่ว่าทุกท่านก็คงจะงงอ่ะผมว่าสมมติเรือดีหกนี่ผมไม่กลัวนะผมถอยโคนมาแล้วก็ค่อม ทีนี้ทุกท่านก็คงแบบเอาถ้าม้ากินเบี้ยล่ะหรือถ้าม้าอย่างนี้เช่น for example ม้ากินนะ ดูนะฮะเรือลุกขุนขึ้นดูนะครับ ลุกครับเป็นไงฮะคอมโบนะครับแบบมารุสากลเลยนะลุกครับเป็นไง ขุนหลบโอ้โหเป็นไงฮะแล้วเรือกลับมากัดม้าเนี่ยเป็นไงฮะ ม้าโอ้โหแทบจะเหนื่อยเลยอ่ะแล้วพอเผลอเดี๋ยวเราก็ไปลุมลุกจนเช่นม้ามาไล่ เรือจับ ม้าเข้าไม่ได้นะเดี๋ยวเรากินเบี้ยม้าต้องแบบ ม้าต้องมานี่นะเรากินเข้าไปไปฮะโอ้โหวันนี้ชนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยนะครับไม่ต้องรอปลายกระดานนะ ทีนี้เดี๋ยวลองย้อนมาแต้มเนี่ยสมมติว่าเอาลองเปลี่ยนใหม่ลองแบบเอาเข้ากลางกระดานครับ ดูนะครับเมื่อกี้เราลุกขุนขึ้นอันนี้มันไม่ได้นะครับก็มาไปกันตอนนี้ฮะจะลุกจนแล้วนะครับนี่ขู่ลุกจนนะครับเนี่ย คุณต้องหลบอย่างเดียวนะ คุณต้องหลบเสวียงม้าเข้ามานี่จะขู่โคนลุกกินเรือแล้วนะครับเรือปิดนะครับ ตรงนี้ผมว่านะถ้าเป็นผมจะยกเรือแต้มนี้ เพื่อสวิงเข้ามาตรงนี้หรือสวิงเข้าไปตรงนี้ นี่จะจบหมดแล้วนะครับเป็นต่อสักโคนกับเม็ดแค่นิดเดียวแต่ลืมว่าขุนดำอยู่ในพื้นที่อันตรายเราใช้ริทึมของการโจมตีอย่างรุนแรงรวดเร็วและเป็นชุดนะครับ เป็นไงฮะโอ้โห นะต้องลุกนะ อันนี้ผมว่าสบายนะเป็นต่อแบบคุมส่งเลยนะแล้วกินฟรีหมดทั้งกระดานนะครับ โอเค back into the game ครับเซียนหนูทองแกไม่ได้เดินแต้มผมนะแกไม่ได้กินมานะแกเอาเบี้ยกินมา พอเบี้ยกินมาเสร็จเซียนบางก็เลยขุนผูก มาเข้า เซียนบางหงายกินลุกขุนกินลุก นะฮะโอ้โหมันยากนะครับทุกท่านดูดีๆสมมุติว่าเซียนบางกินเบี้ยตัวนี้ได้ตัวเดียวนะครับแล้วเขาคุณนั่นเนี่ยเสมอนะครับม้ากินเม็ดเบี้ยกินก็เรือเป็นเรือเบี้ยเทียมเสมอกันนะครับไม่ใช่ง่ายนะครับผมบอกเลยตรงเนี้ยแต่ว่าเซียนหนูทองแกบีบค่อนข้างดีนะในเกมนี้ อันนี้แล้วก็เบียดกันเนี่ย กิน แต่เซียนบางแกเดินพลาดตาเนี่ย นี่ผมมองว่าเนี่ย เผลอๆเนี่ยผมมองว่าเสมอด้วยซ้ำเนี่ยเซียนหนูทอง เนี่ยถ้าเกิดผมเป็นเซียนบังนะผมขุนหลบ ไอเดียคือหลบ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 เข้ามาเนี่ย อาจจะลุกอะไรก็ตามเนี่ยผมอาจจะถ้าลุกอันนี้ผมน่าจะเข้านี่ไม่ได้นะเดี๋ยวตายนะมาลุกคาดเนาะ ก็อาจจะหลบนี่ก่อนนะ เราก็หลบนี่มาลุกเราก็หลบกลับ หลบกลับเบี้ยขาดใช่ไหม มาก็ต้องกลับไปเราก็กลับมา เราก็ต้องไปแล้ว นี่ก็น่าจะเสมอแล้วหรือเปล่าเรือลุก คุณหลบเนาะคุณหลบเราก็ ทิมเบี้ย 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 หงาย เรือกดไว้ เม็ดกลับมา ขุนนอก เรือลุกขุนหลบ เรือลุกขุนขึ้น เรือมา หงายผมว่าไม่ชนะผมว่าไม่ชนะแล้วเนี่ย ผมว่าเกมนี้เซียนหนูทองไม่น่าจะชนะเซียนบังได้ถ้าเซียนบังเดินหนีเก่งๆหน่อยนะอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ไม่ชนะนะผมว่าเสมอกัน เพราะว่าสุดท้ายแล้วเบี้ยหงายมันก็พันๆกินอะไรก็ตาม มันก็กลายเป็นว่าเซียนหนูทองเป็นต่อม้าตัวเป็นม้าเรือไล่เรือหมากเสมอนะครับ โอเคแต่เรา back into the game นะเซียนบังแกตรงนี้แกไม่ได้หา best move แกเดิน A5 ก็เลยโดนลุกนะแล้วก็ ลุกประมาณเนี้ยแล้วก็ ติด ตัวนี้ผมก็ยังรู้สึกเลยว่าเนี่ยเผลอเนี่ยถ้าเดินดีๆก็ยังไม่แพ้นะเนี่ย ตัวนี้ไม่ดีนะคือจังหวะนี้ผมว่ามันควรจะต้องทำจังหวะเช่นลุกนะ ลุกแล้วขุนน่าจะยังไงหลบไหม ถ้าเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราค่อยเป็นจังหวะเนี้ยคือตรึงเราตึงเขาไว้หมดเลยนะเขาเข้ามาไม่ได้เลยนะอาจจะไล่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็เอากดอีกเห็นไหมปวดๆนะแต่คือแน่นอนแหละว่ามัน คือมันดูปั่นคือ คู่ต่อสู้ก็ ยังไม่ง่ายอ่ะ แต่ที่ในเกมเนี่ย พอแกไม่ได้ไปเดินกดดันนะ ก็เลยยาก ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าจบหมดแล้ว แต่ดูนะฮะดู มันเป็นการชนะแบบโอ้โหพอดีคำกันมากๆเลย แล้วสุดท้ายก็เอาเบี้ยหงายไปตรงนี้เซนบางยอมแพ้นะก็คือต้องแกต้องเอาเบี้ยหงายกลับมากินมาอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นต่อเรือไล่เบี้ยหงายตัวหนึ่งแล้วก็ชนะแบบก็โอเคก็ชนะนะแต่ว่าก็ต้องอาศัยความผิดพลาดของเซียนบังด้วยแต่ว่าถ้าเกิดเราเดินถูกเป๊ะแต่แรกเนี่ยมันจะเป็น combination ที่จบอย่างสวยงามนะครับโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลนะครับแล้วก็ gmwarot นะครับทาง YouTube ส่วนท่านใดที่สนใจจะลงคอร์สเรียนนะครับเป็นใน Facebook กลุ่มปิดนะเป็นคอร์สเรียนเนื้อหาแบบถูกต้องเลยนะครับการเปิดหมากที่ถูกต้องและการแปลกระบวนที่ถูกต้องเนี่ยโดยใช้ความคิดของผมร่วมกับ AI นะ ก็สามารถมาลงคอร์สเรียนกับผมได้ ก็จะมีม้ายงขวาสู้ทุกลูก ม้ายงขวาตีม้าซ้าย ม้ายงขวาตีม้าซ้าย และม้ายงขวาตีม้าเทียมคู่กลางนะครับ ส่วนท่านใดเนี่ยที่สนใจหมากรุกสากล ผมก็มีเหมือนกัน <laughs> เป็นคอร์สเรียนนะครับ ใน Facebook กลุ่มปิดอีกเช่นกันนะครับก็มีทั้งการเปิดหมากด้วยหน้า King E4 และ D4 นะครับ เป็นคลิปดูย้อนหลังนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ